เปิดภาพปัจจุบันปุ๊ปิยมาศวัย เจ็ดสิบ ปี หายหน้าหายตาจากจอเจออีกทีอยู่ที่วัด ยอมแยกทางก่อนดูแลจนหายใจสุดท้าย คร่ำวอดอยู่ในวงการมาหลายปีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ปุ๊กปิยมาศที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทั้งเรื่องความรักสมัยก่อนดาราห้ามมีแฟน ถามว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ก่อนนั้นลงไปตอนเราเข้าวงการใหม่ๆในยุคนั้นนักแสดงจะมีแฟนไม่ได้เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของนักแสดงใครจะมาแตะต้องไม่ได้ ฉันรักของฉันอะไรแบบนี้ ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่คือตกทันทีไม่ชอบไม่ได้เลย เขาจะโกรธมากแต่น่าเศร้าที่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันอยู่ดีถามว่าอยู่ด้วยกันมากี่ปี ก็อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ปีได้ ช่วยกันทำมาหากิน สร้างชื่อเสียงมาด้วยกัน คือสมัยก่อนตอนที่เราทำงานอยู่ด้วยกัน ก็เป็นนางเอกด้วย แล้วเขาก็เป็นผู้อำนวยการการสร้าง เราสร้างหนังกันเอง และหลายๆคนจะรู้จักกำธร ปิยมาศ กลายเป็นชื่อกับนามสกุลไปเลย แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเราจะแยกทางกันอยู่มาวันหนึ่งก็มีปัญหาว่าคือเราไม่โทษใครมันเป็นเรื่องที่อาจจะพลาดกันได้ เขาก็มีครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่ง ก็เลยเลิกกันแยกกันอยู่ เวลาไปถ่ายละครก็ต่างคนต่างไป แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเรามีปัญหากัน หลังจากนั้นก็กลายเป็นที่สงสัย ถามว่าแล้วเราไปรู้ตอนไหนว่าเขาไปมีครอบครัวใหม่คือคนเราสองคนอยู่ด้วยกันนานๆ แค่มองตาก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างที่ผิดปกติไป อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าอยู่กัน ยี่สิบ ปี ลักษณะของอาการบางอย่างมันก็จะบอกได้เอง ถามว่าตอนที่รู้ความจริงเสียใจขนาดไหน ก็เสียใจนะ แต่มันก็ไม่ถึงขนาดโวยวายอะไรมากก็โอเค คือตอนที่อยู่แล้วยังไม่ตัดสินใจแยกมันก็ทรมานเราก็ทรมานเวลาเขาก้าวออกจากบ้านเราก็ใจหาย รู้สึกว่าเขาไม่ใช่ของเราแล้ว ทางนู้นเขาก็มีลูกด้วยกัน ลูกก็คอยพ่อ บ้านนู้นเขาก็คอยสามี เราถึงได้ไม่โกรธเขามาก เพราะว่าเราให้ในสิ่งที่เขาอยากจะมีไม่ได้ มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจแยกกัน วันนี้อาจจะเจ็บกันทุกคน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่มีวันที่จะจบลงด้วยดีแน่ๆ สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่กับใคร เพราะเขาก็เสียไป ถามว่าแล้วตอนนั้นได้ไปดูแลเขาไหม ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ไปดูแล คือเวลาเราจะโกรธใคร เราก็ต้องบอกความดีของเขา อันนี้สำคัญ เราอย่ามองแต่ความไม่ดีของเขา ต้องมองความดีของเขา แล้วทุกอย่างมันก็จะง่าย มันจะจบลงด้วยดี ก็ไปดูแลเขาจนเขาเสียชีวิตค่ะ เพราะครอบครัวใหม่ของเขาเด็กมาก ทำอะไรไม่ค่อยเป็น เราก็ไปดูแลจัดการได้รักษายังไงอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็สั่งเสียว่าช่วยดูแลงานศพให้ด้วย เพราะน้องเขายังเด็กมาก เราก็ดูแลจนกระทั่งเผาเสร็จอะไรเรียบร้อย